สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thanyarat channal สำหรับวันนี้เป็นวันแรกที่ทางธนาคารออมสิน ได้เปิดให้ลงทะเบียน จองสิทธิ์ สินเชื่อห่วงใยเพื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า วงเงิน หนึ่งหมื่น บาท ทางธนาคารออมสินได้ขานรับนโยบายรัฐ ปล่อยสินเชื่อให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อนำไปใช้จ่ายหมุนเวียนในชีวิตประจำวัน ให้มีสภาพคล่องมากยิ่งขึ้น เราไปดูวิธีการจองสิทธิ์กันเลยค่ะ เมื่อเปิดแอป MyMo ขึ้นมา ให้เรากดจองสิทธิ์สมัครสินเชื่อห่วงใยเพื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า กดตรงนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นจะมาหน้าคุณสมบัติผู้กู้ ต้องเป็นผู้ใช้แอป MyMo มาไม่น้อยกว่า หนึ่ง เดือน อายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์สูงสุดไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี ไม่เป็นเกษตรกร หรือข้าราชการ พนักงานของรัฐวิสาหกิจ หรือลูกจ้างในหน่วยงานของรัฐ จากนั้นให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราเคยลงทะเบียนไว้กับแอป MyMo หลังจากนั้นกดทะเบียนจองสิทธิ์ หลังจากนั้นเมื่อเราลงทะเบียนสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ทางธนาคารจะขึ้นวันนัดหมายให้เราเข้ามาแอป MyMo อีกครั้ง เพื่อยื่นกู้ตามวันเวลาที่นัดหมายอีกครั้งค่ะ เมื่อเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นทางธนาคารออมสินจะพิจารณาและแจ้งผลให้ทราบในวันถัดไป ผ่านแอป MyMo และ เอส เอ็ม เอส เท่านั้นนะคะ เราจะผ่านการพิจารณาหรือไม่ขึ้นอยู่กับการพิจารณาและหลักเกณฑ์ของธนาคารค่ะ สำหรับท่านไหนที่ผ่านการพิจารณา ทางธนาคารจะนัดท่านเข้าไปแอป MyMo อีกครั้งนะคะ เพื่อทำสัญญากู้สินเชื่อ และเงินจะเข้าธนาคารของท่านเลยนะคะ อย่างสะดวกสบายทุกอย่างทำผ่านแอป ไม่มีช่องทางอื่นค่ะ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถาม สามารถเม้นด้านล่างโพสต์นี้ได้เลยค่ะ หากเป็นข้อมูลที่ธัญรัตน์ไม่ทราบ ธัญรัตน์จะโทรไปสอบถามทาง call center ให้โดยตรงค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านได้รับข่าวดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ